กันเอ๋ยกันเจ้าขอเข้าขอแกงผู้สาวแก้มมาอู้นาฮักแท้ เบาไทยบ้านหลงมักทำแพง แหวนทองแดงผูกมือน้อง นางหน่อย พอมา น้องอีกพออีกน้องไอ้น้องไอ้แก่ไอ้อาไอ้ พอจันถึงอาทิตย์ให้เราคิดถึงแต่ละเราหากกันบอกเขาเราขอเบอร์โอ้โอ้ โอ้ พ่อบักอะโล พ่อเจ้าแม่ จะดื้อจะเจ้าขอข้าวขอแกงผู้สาวแก้มแดงชื่อหนาฮักแท้ ขอมาให้น้องกินขอกวีให้น้องได้นะให้ใจได้แต่อาได้มาอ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 า ขอจันถึงอาทิตย์ให้เธอคิดถึงแต่ละเราหากกันบอกเขาเราขอเบอร์โอ้โอ้ โอ้ พ่อบักอะโล พ่อเจ้าแน่ โอ้โอ้ โอ้ พ่อบักอะโล พ่อเจ้าแน่
นี่นายหายไปไหนมา รู้ไหมว่าเรารอนายอยู่อะ
คุณรอผมอยู่เหรอ แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะ เจน คือว่าเรา
เจฟขอโทษนะ เรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
โอ้โอ้ โอ้ พ่อบักอะโล พ่อเจ้าแน่ โอ้โอ้ โอ้ บักอะโล โคเจ้าแน่ โอ้โอ้ โอ้บักอะโล โคเจ้าแน่
Cut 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 ไปดินั่นสวนนั่นสวนนั่นสวน ไปก่อนไปก่อน